วันนี้ได้มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอโคกสำโรง หลวงพ่อตากแดด วัดสิงห์คูยางของอำเภอโคกสำโรง ขอพรให้มีโชคมีลาภแคล้วคลาด ปลอดภัย เจริญในหน้าที่การงาน วันนี้ข้าพเจ้ากับลูกชาย ได้มากราบไหว้หลวงพ่อตากแดด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอโคกสำโรง เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาขอพรไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ดีนักแล ณ อำเภอโคกสำโรง มากราบมาไหว้ทำบุญได้ทุกคนนะครับ ให้อาหารปลาหรือ โอ้โห โอ้โห ปลาตะเพียนเยอะเลยอะ ปลาดุกก็มีใช่ไหมน่ะฮะ โอ้โห เอาแมสออกไปแล้วไม่มีใครหรอกเออ พอก่อนพอก่อนเอาไว้ให้มันทีหลังมั่ง อืมให้อาหารปลาที่วัดสิงห์คูยาง เฮ้ยท่าหวานอาหารปลาเนาะท่าหวานอาหารปลาเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลยท่าหวานอาหารปลาอื้อฮือปล่อยพลังปล่อยพลังดิปล่อยพลังเฮ้ยทีละน้อยเดี๋ยวมันจะหมดเดี๋ยวมีให้อีก เดี๋ยวมันจะหมด <laughs> เอาปล่อยพลัง อืมตัวหลอกปลานี่มาหลอกปลานี่มาแล้วก็ <laughs>